โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับช่อง MOVIEstoryMan นะครับ วันนี้ <coughs> ไปเจอหนังมาชื่อว่า Hokum ซึ่งมันก็ดูจะน่ากลัวมากๆเลย และเป็นหนังจากสตูดิโอผู้สร้าง Long Legs โปรดิวเซอร์จาก Weapon โอ้โห แค่นี้คือก็รู้แล้วอะถ้าแบบมึงไม่น่ากลัวขี้หดตดหายคือ ก็โอ้โห ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วว่ะ ซึ่งส่วนตัวครับผมยังไม่ได้ดูเรื่อง Long Legs แต่ผมดูเรื่อง Weapons แล้วดูในโรงด้วย ซึ่งแม่งน่ากลัวมากนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ย หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังแบบจิตวิทยานะครับ หนังผีแบบ psychological horror หรือ thriller ก็ได้อะ แต่ผมว่าน่าจะมาทรง horror มากกว่านะครับ ซึ่งทรงของหนังเรื่องนี้มันก็ดูที่จะน่ากลัวมากๆนะ มันดูไม่มีความแบบล่ากันอะแต่มันดูมีความช้า มันจะดูมีความช้าเหมือนกับเรื่องเอ่อเหมือนกับเรื่อง Weapons นะครับ โอเค เหตุการณ์เริ่มที่เอ่อมีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัว แต่งตัวคล้ายๆกับเป็นชุดนอน แต่ก็ดูไม่เหมือนชุดนอน ถ้านอนดูไม่ค่อยสบายตัวไงไม่รู้อะแล้วก็ตัดมาที่จัมป์สแกร์ปีศาจ ปีศาจอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ตามันถลนออกมาเหมือนโมโม่ ยิ้มแบบสยองหน่อยๆ แล้วก็มีหูเหมือนลานะครับ ซึ่งคาดว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าผมมันยาวนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้ชายผมยาว อย่างแรกที่ผมดูเลยเนี่ย มันจะมีความเป็น Weapon Weapon เนี่ยสูงแบบสูงมากๆนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ นี่ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเนี่ย ถ้าคุณดูไปนานๆ คุณจะเริ่มเห็นละ มันมีวงกลมแบบสีชอล์ก ซึ่งใน Weapon ก็มีการเล่าถึงไอ้แบบเนี้ย แต่มันอาจจะไม่ใช่สีชอล์กอาจจะเป็นเกลืออะไรพวกนี้ครับ ถ้าไปเหยียบเนี่ย ก็จะแบบผีก็จะแบบตื่นนะ แล้วก็ล่าคุณอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็มีเรื่องของกริ่งตอนท้ายด้วยนะครับ เอ่อเนื้อเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นในป่านะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแม่มดด้วยนะ อืม น่าตื่นเต้นมาก น่าตื่นเต้นมาก ถ้าเกิดจะดูแบบให้มันแบบรู้เรื่องอ่ะ เราต้อง เราต้องปรับการเล่นให้มันช้าที่สุด และเหตุการณ์เนี่ยผมลองไปอ่านมาละ มันเป็นเนื้อเรื่องในโรงแรมนะครับ เป็นเหตุการณ์ของนักเขียนคนหนึ่งที่เข้าไปในโรงแรม แล้วก็เจอกับบางอย่างที่น่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นหนังพื้นที่ปิดนะ อืม อาจจะเป็นหนังแนวแบบ one location ก็ได้ แต่ดูตัวอย่างแล้วอาจจะไม่ one location ว่ะ มีทั้งทะเลทรายด้วยนะ เออ แล้วก็เป็นแบบขีดเส้นแปลกๆ ซึ่งก็ดูน่ากลัวนะครับท่านผู้ชม นี่ผมขึ้นรูปละนะ เหมือนว่าตัวละครอาจจะเจอบางอย่างลึกลับในในโรงแรมในป่าลึกนะครับ เพราะว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่เขาพูดว่าลึกเข้าไปในป่านะ มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งอาศัยอยู่คือแม่มดนั่นเองครับ หรือที่ในเรื่องในตัวอย่างตอนเนี้ยที่เขาปล่อยมาเรียกว่าคาริอักนะครับ แม่มดนะ ซึ่งได้เป็นชื่อแม่มดนะครับ เป็นโรงแรมจริงๆครับ มีห้องฮันนีมูนสูตรอะไรไม่รู้ด้วยครับ อืมน่าจะเป็นเหตุการณ์ในโรงแรมแหละ ช่วงต้นช่วงต้นๆเรื่องอาจจะมีในป่าบ้างในอะไรบ้าง แต่พอช่วงกลางถึงท้ายเรื่องผมคิดว่าอาจจะเป็น one location ก็คือจะอยู่ในโรงแรมเท่านั้นแหละครับ มีหน้าแม่มดโผล่มานิดนึงแล้ว โรงแรมโดนเผา ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเหตุสะเทือนขวัญในโรงแรมนะครับ แล้วก็ตอนท้ายมีกริ่งนะครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นการเดาล้วนๆ มั่วล้วนๆนะครับ ซึ่งเอ่อผมว่าค่อนข้างที่จะ มันก็เป็นข้อมูลที่ได้มาจากตัวอย่าง ถ้ามีอะไรเสริมก็ลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับตอนนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ยังคลุมเครืออยู่นะ เออ มันยังคลุมเครือแต่ความน่ากลัวผมว่าเรื่องเนี้ยน่าจะน่ากลัวมากๆ อารมณ์คล้ายๆ Weapon ผมว่าคล้ายๆ Weapon แน่ๆ และผมคิดว่าหนังเรื่องเนี้ยมันควรมันน่าจะเป็นหนังช้าแบบช้าก็คือเดินเรื่องช้าๆเนิบๆแต่น่ากลัวนะครับ มันจะมีความเหมือนเวลาเราลูบลูบตัวลูบไปแล้วแบบจู่ๆเราจะแบบขนลุกขึ้นมาเองประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันจะน่ากลัวประมาณนั้นแหละนะครับ ช้าๆแต่โคตรพ่อโคตรแม่น่ากลัวแน่ๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วครับ มีแค่นี้แหละ มามั่วนิ่มนะครับ